ใหม่ดิอะไรนะเมื่อกี้นะที่หนูพูดอะไรที่หนูเครียดๆอ่ะ
โอ้โหก็หนูจะซื้อไอ้ creeper ที่มันเป็นของลิขสิทธิ์ที่มันเป็น
อ่า
creeper ในหนัง movie อะ
เออแล้วไงต่อ
แล้วก็บอกว่ามัน เล่นไม่ได้มันขยับไม่ได้มันแพงเกินไป
เออ
แค่700กว่าๆเอง
แล้ว โหเศรษฐีแล้วอะไรต่อ
แล้วก็ได้เบเบดมาเนี่ย
เออแล้วไงอีก
เบเบด2 อันพันกว่าๆเออดูคิดดูดิ
เออ เออ เออ
มันแพงไหม
เออ
มันแพงไหม
เออแล้วเล่นกี่คน
อันนั้น700
เออเจ็ดคน700เล่นกี่คน
เล่นได้หลายคน
เหรอ หนูว่าให้คนอื่นเล่นไหมแต่เบเบดมีกี่ชิ้นเบเบด
เล่น 2 ชิ้น
เออแต่อันนั้นมีชิ้นเดียวอ่ะ
เออแล้วไงก็นั้นไม่ลิขสิทธิ์ก็จะแพง
เออแล้วไง เออแล้วไงต่อ
ลิขสิทธิ์จะเล่นยังไงล่ะ
โอ้ โอ้
ของปลอม
โอ้
เออได้แก้ขัดใจมา
โอ้สุดยอดอันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ขนม 68668
โอเคจ้ะโอเคจ้ะ
700 กว่า
โอเคสุดยอดจ้ะดูเด็กนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย